สวัสดีครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับ โดยเฉพาะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ วันนี้รายการฟ้าห่มดิน ขอนำทุกท่านมาร่วมกันถ่ายทอดพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ผ่านโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านโรคมะเร็ง ที่โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีครับ
โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2536 ตั้งอยู่ณตำบลบึงสนั่น อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มีพื้นที่ประมาณ 90 ไร่นะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากการเป็นศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยมะเร็ง ในปี 2538 ซึ่งเป็นปีที่สมเด็จพระบรมราชชนก มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป
จากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันนี้ได้ถูกถ่ายทอดผ่านแพทย์พยาบาลบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีกรมการแพทย์จังหวัดปทุมธานี ทุกๆคนนะครับต่างมีกำลังแรงกายและแรงใจในการต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน